สวัสดีครับ คู่บอลที่น่าสนใจอยู่ในลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ห้าทุ่มครึ่ง เป็นการเจอกันของไบรตันครับ เปิดรังเจอกับทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ช่วงนี้ไบรตันฟอร์มร้อนแรงซะเหลือเกินครับ แข้งตัวเก่งของพวกเขาอย่างคาโอรุมิโตมะครับ ก็ได้รับความน่าสนใจจากทั่วยุโรปไม่น้อยครับ หลังไมเคิลโอเว่นตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษครับ เพิ่งเอ่ยปากชมว่าเขาอยู่ในระดับ top class ไปแล้ว บวกกับเกมนี้ไบรตันเป็นฝ่ายที่ต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปถึงหนึ่งลูกครับ สาเหตุเพราะอะไรทำไมทีมระดับขุมกำลังที่ใกล้เคียงกันทำไมเปิดราคาต่อมาเยอะขนาดนี้ครับ เรามาวิเคราะห์พร้อมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับ ผลงานการเจอกันสิบนัดหลังสุดครับ ส่วนมากจะเป็นหนักไปทางด้านเสมอครับ แต่ทางด้านไบรตันนั้นโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าครับ โดยไบรตันเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป สี่ เกม เสมอไป หก เกมครับ โดยเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่สามารถเอาชนะไบรตันได้เลยสักเกมครับ และ สาม เกมล่าสุดที่เจอกันเป็นทางด้านไบรตันครับ เก็บชัยได้ทั้งหมด สาม เกมติดครับ ผลงาน ห้า เกมหลังของทางด้านไบรตันครับ ตั้งแต่เปิดลีกมาไบรตันเก็บชัยไปได้ สอง เกมติดครับ โดย ห้า เกมหลังที่พวกเขาลงเล่นชนะไป สาม เสมอไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครับ เกมรุกของพวกเขาโดยการนำทัพของโซลิมัสครับ และคาโอรุมิโตมะครับ ถือว่าทำได้ดีไม่น้อยครับ โดยทางด้าน โดยทางด้านโซลิมัสครับ ได้นำเป็นดาวซันโวณตอนนี้ครับ มีอยู่ สาม ประตู และมิโตมะทำได้ หนึ่ง ประตูครับ เกมนี้พวกเขายิ่งได้ลงเล่นในถิ่นของตัวเองแล้ว ยิ่งมีความมั่นใจ เกมนี้ไบรตันเปิดเกมรุกกดดันทีมเยือนทั้งเกมแน่ครับ สถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ แบ่งเป็นชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ครับ โดย สอง เกมหลังที่เป็นการเล่นในรายการพรีเมียร์ลีกครับ และอีก สาม เกมเป็นการอุ่นเครื่องครับ ฟอร์มโดยรวมค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ แต่ผลงานในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีไม่น้อยครับ โดยเกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะเชลซีมา สาม ประตูต่อหนึ่งครับ เกมนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดนำทัพโดยอันโตนิโอ เจมส์วอสพาว และจารอดโบเวนครับ เกมนี้บุกเจอกับทางด้านไบรตัน ทีมที่กำลังได้ผลงานอย่างร้อนแรงครับ เกมนี้มีโอกาสสูงที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดกลับบ้านมือเปล่าครับ เพราะเขาปล่อยให้คารุมิโตมะได้มีพื้นที่เล่นเยอะเกินไปครับ เกมนี้เปิดเลนราคามาที่เจ้าบ้านไบรตันครับ ต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปหนึ่งลูกครับ โดยระดับชื่อชั้นของทั้งสองทีมนัดนี้ดูเหมือนทางด้านไบรตันค่อนข้างเปิดเรทราคามาสูงเกินครับ เพราะว่าเพราะผลงานในลีกของทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองก็มีผลงานที่ดีไม่น้อยครับ โดยในเกมลีกของพวกเขาก็ไม่แพ้ใคร เกมนี้เทียบจากฟอร์มโดยรวมไบรตันไม่น่าจะยิงเกินราคาครับ เกมนี้แวะวางทีมรองมีลุ้นกว่าแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะครับ